ขาย บ้านเดี่ยว เล่นระดับสไตล์คันทรี่ เนื้อที่ 3 งาน เขตอำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ด้านหน้าติดถนน เป็นบ้านเล่นระดับชั้นครึ่ง รายละเอียดบ้าน มี 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ 1 ห้องครัว 1 โรงจอดรถ และมีบ้านพักรับรองแขกอยู่ด้านหน้าอีกหนึ่งหลัง มีสระว่ายน้ำ ศาลารับรองแขก สร้างด้วยไม้สัก ตัวบ้าน มีวิศวกรออกแบบก่อสร้างอย่างดี ลงเสาเข็มอย่างดี ไม่มีแตกร้าว สร้างด้วยอิฐมอญทั้งหลัง เพื่อนบ้านเป็นมิตรพึ่งพาได้ บรรยากาศดี เงียบสงบ เหมาะสำหรับซื้อไว้เป็นบ้านพักอาศัย วัยเกษียณ อยู่อาศัย หรือพักผ่อนวันหยุด ขายในราคา 3 ล้านบาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อ จะขาย บ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ